ดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยท่านกันด้วยครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านซื้อคีย์เกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นคีย์ Steam คีย์ Origin หรืออื่นๆนะผม แนะนำร้านนี้เลยครับ SpeedKey ร้านขายคีย์เกมราคาถูกครับ เป็นร้านที่โคตรคุณภาพ วิธีการซื้อกับร้านนี้นะครับ ก็ทำการแชทกับแอดมินเลยครับ กดส่งข้อความ ซึ่งในที่นี้ผมก็ได้ทำการคุยกับแอดมินไว้เป็นที่เรียบร้อยผมผมได้ทำการซื้อเกม Jump Force จากนั้นนะผมวิธีการเอาเกมที่เราซื้อมาเนี่ยไปใส่ใน ไอ ดี Steam ของเรา แล้วก็ทำการก๊อปครับผมก๊อปคีย์แบบนี้เลย จากนั้นเปิดแอป Steam ขึ้นมา ช่างช่างหัวเกมที่มันอยู่ในที่มันอยู่ในหน้าหน้า Steam นะครับ จากนั้นกดที่ล่างล่างซ้ายครับ กดเปิดใช้ผลิตภัณฑ์ กดถัดไปครับ กดถังยอมรับ แล้วก็เอาคีย์มาใส่นะครับ ซึ่งผมได้ทำการใส่เอาไว้แล้วนะ ถ้ากดถัดไปของผมมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือผมมีเกมอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีมันก็จะขึ้นว่าให้ มันก็จะขึ้นว่าคุณได้เกมแล้วก็ติดตั้งแบบนี้ครับผม ร้านคีย์ร้าน SpeedKey ครับ คีย์เกมราคาถูกมาซื้อกันได้ครับ มีเกือบทุกเกม ในคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ บ๊ายบาย